ช่วงเช้าวันนี้นะคะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเดินทางเข้าหารือกับสภาอุตสาหกรรม เพื่อเรียกความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจให้กลับคืนมา ซึ่งถือเป็นหน่วยงานแรกของภาคธุรกิจ โดยมีนายเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ นายพิธาเดินทางมาด้วยวินรถจักรยานยนต์เช่นเดิมค่ะ และบอกก่อนเข้าหารือนะคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการทำงานของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่าน จึงมีการพูดคุยกับสภาอุตสาหกรรม เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ หก ข้อที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน ประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทยได้นำเสนอไว้ และถือเป็นการได้กลับบ้านเก่าด้วย เพราะว่าตนเองเคยทำงานที่นี่ค่ะโดยในวันนี้นะคะจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของนโยบายอุตสาหกรรมของรัฐบาลก้าวไกล ที่จะเน้นบรรเทาทุกข์ เน้นความเท่าเทียม เน้นความทันสมัย คือต้องแฟร์ และพื้นฐานของประเทศต้อง firm และมีการเจริญเติบโตที่ลดความเหลื่อมล้ำ ส่วนเรื่องนโยบายค่าแรงนั้นจะเดินหน้าเหมือนเดิมหรือไม่ นายพิธาตอบว่าเรื่องเศรษฐกิจบางเรื่องที่จะต้องรวดเร็วก็ต้องรวดเร็ว บางเรื่องที่จะต้องรอบคอบก็ต้องรอบคอบ และภายในสัปดาห์นี้ก็จะไปหารือรับฟังกกร.สภาแรงงาน และสภา เอส เอ็ม อี เพื่อให้เกิดการรับฟังอย่างรอบด้าน และนำข้อมูลจากการรับฟังไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทย เพราะเป็นพรรคใหญ่ซึ่งพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรง เพื่อให้ช่วยในการดูแลทั้งโรงงาน และดูแลเรื่องความเท่าเทียม รวมถึงขีดความสามารถในการแข่งขันด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดส่วนกรณีที่นักข่าวถามถึงเรื่องของการโหวตสวหากไม่ครบจะวางแผนอย่างไรต่อไป ซึ่งตอนนี้ยังดูไม่น่ามีปัญหาและเท่าที่คณะเจรจาอัปเดตให้ฟังนั้น ยังมองว่าเป็นเรื่องของระบบมากกว่าตัวบุคคล และส่วนตัวก็มีการพูดคุยกับคณะกรรมการที่เจรจากับสวมาแล้วส่วนหนึ่ง แต่ยังไม่ขอเปิดเผย ซึ่งการมาที่สภาอุตสาหกรรมวันนี้ก็มีวุฒิสภาหลายท่านเคยทำงานร่วมกันในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยทำให้เรื่องของความแน่นอนมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและความมีเสถียรภาพของรัฐบาลของเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น
เอ่อตอนนี้ยังยังดูท่าทีว่ายังไม่มีปัญหานะครับก็ที่คณะเจรจาอัปเดตให้ให้ผมฟังนะครับก็มีที่ได้แจ้งออกในทางสาธารณะ ที่สภาบอกว่าเห็นว่าเป็นเรื่องของ เอ่อเรื่องของระบบมากกว่าเรื่องของตัวบุคคลอยากจะประคับประคองหาทางออกให้กับประเทศไม่อยากให้ประเทศถึงทางตันก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เป็น ส่วนตัวที่ได้พูดคุยกันคณะกรรมการแต่ยังไม่พร้อมที่จะแจ้งนี่ก็เยอะจำนวนส่วนหนึ่ง ส่วนที่ไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็รอพบอยู่ทั้งมามาจากทางพรรคก้าวไกลเองรวมถึงการที่ก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับแต่ว่าพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลายคนก็ได้พูดคุยให้แล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ส่งชื่อมานัดพูดคุยกัน
ส่วนประเด็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่พรรคร่วมอย่างไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยไม่เอาทั้งยกเลิกและแก้ไขจะมีผลกับการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ นายพิธาระบุว่าไม่มีความกังวล เพราะได้พูดคุยกันตั้งแต่เวทีดีเบตแล้ว และยืนยันว่าไม่คิดว่าพรรคก้าวไกลจะโดดเดี่ยวในเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของสถาบันกับประชาชนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนกรณีที่ภาคเอกชนอยากให้ตั้งรัฐบาลก่อนสิงหาคมนี้เป็นไปได้หรือไม่ นายพิธาตอบว่ามีกรอบของกฎหมายอยู่ว่ากกต.จะรับรองสสเมื่อไหร่ ถ้ากกต.รับรองสสเร็ว แล้วกระบวนการจัดตั้งเป็นไปได้แบบนี้ก็น่าจะเร็วขึ้น